กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ ADAM WALK THROUGH นะครับสำหรับ EP นี้พิเศษมากๆนะครับได้มีโอกาสกลับมาที่นี่อีกครั้งครับที่โครงการ Tait 12 Sathorn นะฮะ ก็จากที่ได้เกริ่นไปเมื่อ EP ก่อนหน้านะครับว่าเราได้มาทำที่เนี่ยที่ Tait 12เนี่ยหลายยูนิตมากๆแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ก็พิเศษเช่นเดียวกันนะครับก็มาทำในห้องอีกหนึ่ง type นะครับซึ่งนอกจากเรื่องของ Space ที่มันแตกต่างกันก็จะมีเรื่องของ Concept Mood and Tone นะครับที่มันก็ไม่เหมือนกันเลยนะฮะแล้วก็เรื่องของ Requirement ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นห้องนอน ห้องทำงาน ห้องรับแขกอะไรเงี้ย มากไปกว่านั้นนะครับก็ยังมี requirement เล็กๆ น้อยๆนะครับที่เป็นแบบ special มากๆสำหรับสัตว์เลี้ยงนั่นเองครับน้องแมวนั่นเองนะครับก็เนื่องจากที่นี่ก็เป็นโครงการ Pet Friendly ด้วยนะครับก็มาดูแล้วกันมาติดตามกันนะครับว่ามันจะมีความน่าสนใจมีอะไรแบบเป็นกิมมิคที่นี่บ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วมารับชมพร้อมกันเลยนะครับกับรายการ ADAM WALK THROUGH ครับ มาพูดกันที่ภาพรวมก่อนนะครับสำหรับยูนิตนี้ที่เรากำลังอยู่นะครับก็คือจะมีพื้นที่ทั้งหมด 67 ตารางเมตรนะก็จะประกอบไปด้วยตัวที่เป็น working area dining area living area นะครับก็จะมีส่วน master bedroom แล้วก็ master bathroom มีส่วนของที่เป็น laundry ด้วยนะครับก็เรียกว่าครบถ้วนสำหรับการใช้งานนะครับสิ่งที่เราต้องจัดการที่นี่เลยก็เรื่องของฟังก์ชันนะครับที่มีแบบ requirement มาครบถ้วนเลยต้องการมีโต๊ะทำงานพื้นที่ทำงานนะครับเก็บของต่างๆอันนี้สำคัญมากๆเลยนะฮะมาพูดถึงส่วนแรกแล้วกันครับเป็นส่วนของ working area นั่นเองนะฮะสำหรับในโซนนี้ตั้งแต่ทางเข้าเข้ามาเนี่ยจริงๆของเดิมเนี่ยมันจะมีผนังเป็นผนังปูนผนังเบาอยู่นะฮะก็มีการทำการทุบทิ้งออกไปนะครับเพราะว่าตอนนี้เราสิ่งที่ยังขาดที่นี่คือตู้จัดเก็บรองเท้านั่นเองนะครับแล้วก็รวมถึงตู้ที่จะไว้เก็บของต่างๆแล้วก็เรามีการคิดงานนะครับว่าจะมีทำช่องเล็กๆพื้นที่เล็กๆนะครับสำหรับน้องแมวด้วยนะครับก็มีดีไซน์ที่ออกมาแบบดูเรียบง่ายนะครับตรงไปตรงมาสบายตานั่นเองนะครับหลังจากที่เราได้ทุบผนังนี้ออกไปแล้วก็มีการทำผนังขึ้นมาใหม่นะครับก็คือเป็นผนังที่รวมเอาตัวตู้รองเท้าไปอยู่ในตัวผนังเลยเพื่อที่จะได้ benefit 2อย่างนะครับก็คืออย่างแรกก็คือการเก็บของต่างๆเก็บพวกรองเท้านะครับมีชั้นวางให้นะครับและอีกอย่างก็คือเป็นเรื่องของการกั้นพื้นที่ในโซนทำงานด้วยนั่นเองนะครับโซนด้านล่างอ่ะเราทิ้งพื้นที่โล่งๆไว้เราอยากให้รู้สึกว่าตู้มันลอยได้นะครับแล้วก็มองทะลุกันได้อะไรอย่างนี้แล้วก็มีการทำตัวพื้นที่เล็กๆไว้ให้น้องแมวเผื่อว่าวิ่งเล่นเอาไปเล่นซ่อนหาอะไรเงี้ยก็น่ารักดีนะครับตรงนี้ในส่วนของด้านตรงข้ามนะครับเราก็มีการ ตกแต่งนะครับคล้ายๆทำเป็นแบบเหมือนหน้าบานหลอกเอาไว้เนาะแล้วก็มีการแขวน hook นะครับเป็น fitting เล็กๆน่ารักนะครับเป็นแบบเหมือนตะขออะไรพวกนี้เอาไว้สำหรับแขวนเป้กระเป๋าอะไรต่างๆ หลังจากที่ทาง owner กลับมาจากการทำงานอะไรเงี้ยก็ยังมีพื้นที่จัดเก็บอะไรตรงนี้ก็แบบเป็น daily use อะไรอย่างนี้หยิบใช้ง่ายๆนะครับในส่วนด้านตรงข้ามนะครับของตู้รองเท้านะเราก็มีการเพิ่มตัวกระจกเงานะครับเป็นแบบเป็น full size เลยนะครับสำหรับเอาไว้เช็คตัวเองนะครับก่อนออกจากบ้านเอาไปทำงานอะไรเงี้ยก็ได้แบบมีกระจกบานใหญ่ๆนะครับก็เอาไว้เช็คการแต่งตัวอะไรเงี้ยต่างๆว่าโอเคเรียบร้อยดีหรือยังและอีกอย่างหนึงก็คือเรื่องของเพิ่มพื้นที่นั่นเองครับให้มันดูกว้างขึ้นนั่นเองนะครับเรามาขอลง detail ในเรื่องของ material แล้วกันฮะที่เนี่ยไอตัวโต๊ะทำงานเนี่ยดูเผินๆถ่ายรูปก็อาจจะรู้สึกว่ามันก็เป็นแค่สีเทาๆสวยดีดูเรียบๆนะแต่จริงๆมันมี detail มากๆเลยที่เราคิดกันนะครับก็คือเรื่องของความสวยงามกับฟังก์ชันการใช้งานที่มันคงทนเนี่ยมันต้องไปด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีการคุยกันว่าตัวหน้า top ที่เราต้องวางโน้ตบุ๊กวางแล็ปท็อปหรือว่ามีการแบบขูดขีดมันใช้งานอย่างหนักเนี่ยอันนี้เราเลือกใช้ลามิเนตดีกว่านะเพราะว่าลามิเนตเนี่ยทนมากๆมันจะไม่เป็นรอยนั่นเองนะครับแล้วก็ทนความร้อนด้วยอะไรพวกนี้ใช่ไหมแล้วก็เลย detail นะครับตรงนี้เลือกใช้วัสดุที่คงทนสำหรับ surface ที่มันมีการใช้งานหนักๆนั่นเองนะครับไอ้ส่วนหน้าบานที่แบบแค่แบบตกแต่งสวยๆอะไรเงี้ยเราใช้สีพ่นเนื่องจากว่าข้อดีของสีพ่นเนี่ยตัวนี้มันคือความเรียบร้อยของงานเองขอบ edging ต่างๆนะครับมุมพวกนี้มันก็จะโดนพ่นไปด้วยสีเนาะมันจะเรียบร้อยงานจะดูแบบคมสวยงามดีนะครับอันนี้ก็เป็น detail เล็กๆน้อยๆนะครับที่ทางอดัมก็มีความใส่ใจเรื่องพวกนี้เหมือนกันนะฮะ มาดู detail กันต่อแล้วกันนะฮะในส่วนของผนังตกแต่งนั่นเองนะครับก็คืออันนี้เราใช้วัสดุอยู่ 2 อย่างคือหลักๆจะเป็นตัว wallpaper นะครับที่มีการทำคิ้วต่างๆสีดำพ่นก็เป็นเส้นนำสายตานั่นเองนะครับมันจะมี detail เล็กๆน้อยๆนะครับก็คือตัวผนังที่เราดูเผินๆมันก็เป็นแบบผนังเรียบๆใช่ไหมดู clean clean นะครับแต่ว่าข้างหลังเนี่ยมันจะมีห้องเล็กๆอยู่นะครับเป็นสำหรับในส่วนของ laundry area นั่นเองนะครับซึ่งในนี้มันจะมีฟังก์ชันในเรื่องของการวางพวกเครื่องซักผ้าต่างๆจัดเก็บของอุปกรณ์นะครับตะกร้าอะไรพวกนี้อยู่ข้างในครบถ้วนเลยนะครับพูดง่ายๆว่าเราต้องการมีพื้นที่ให้สำหรับในส่วนของการซักผ้าอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่ามันไม่มากระทบเรื่องความสวยงามภายนอกนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องมีความใส่ใจในการเลือกสีตัว texture ต่างๆระหว่าง wallpaper กับตัว laminate ให้มันใกล้เคียงกันมากๆเพราะว่าเราอยากให้งานมันดูกลมกลืนนั่นเองนะครับในส่วนของฟังก์ชันข้างในห้องตัวนี้ก็จะมีตัวที่เราทำเป็นพวกชั้นวางต่างๆแล้วก็มีการกั้นชั้นใช่ไหมซึ่งแน่นอนมันต้องแข็งแรงมากๆเพื่อที่จะรับน้ำหนักของตัวเครื่องซักผ้าเนื่องจากว่าที่เนี่ยทาง owner มี requirement นะครับไม่อยากจะเอาเครื่องซักผ้าเนี่ยวางที่พื้นโดยปกตินี่นะครับคืออยากว่าเปิดหน้าบานปุ๊บเครื่องซักผ้าในระดับที่เราใช้งานได้ง่ายๆไม่ต้องก้มนั่นเองนะครับตัวชั้นก็ต้องมีการรับน้ำหนักที่ดีนะครับมากๆเลยอันนี้ก็คิดงานมาแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เรื่องของเวลาเราทำชั้นน่ะอันนี้ผมจะทำชั้นให้ไม่ถึงหลังนั่นเองเราจะเว้น space ข้างหลังไว้เพื่อที่เอาไว้สำหรับงานระบบนั่นเองนะครับเผื่อจะมีการ maintenance นะครับท่อตันอะไรเงี้ยสามารถที่จะ DIY ทำเองได้ในอนาคตไม่ต้องเรียกทางทีมงานอดัมเข้ามานั่นเองนะครับ มาโซนต่อไปนะครับเป็นโซน dining area นะครับ อันนี้ก็แบบมามินิมอลง่ายๆนะครับ จุดหลักๆก็คือเป็นโต๊ะอาหารนั่นเองนะครับ โต๊ะอาหารเนี้ยแล้วก็จะเป็นแบบโมเดลใหม่ของเราเช่นเดียวกันนะครับ เป็นรุ่น Float นั่นเองนะครับ ซึ่งดีไซน์ของที่นี่มันเหมาะกับที่นี่มากๆนะครับ เนื่องจากว่าตัว Float เนี่ยมันก็คล้ายๆแบบเป็นหน้า top หินที่มันเป็น travertine นะครับ อันนี้เป็นหินควอตซ์นำเข้าจากอิตาลีนะครับ ที่แบบเหมือนลอยๆได้ขาดูโปร่งๆ เพราะว่าขาที่เราใช้มันเป็นขาอะคริลิกนะครับ ก็ดูแบบโปร่ง ไม่รบกวนพื้นที่ไม่รบกวน space นะครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ที่เราวางไว้ก็เป็นสำหรับ 4 ที่นั่งนะครับ เนื่องจากที่นี่ก็ไม่ได้มีผู้ใช้งานหลายท่านนั่นเองนะครับ ก็ 4 ที่นั่งก็เหลือเฟือละ เพราะฉะนั้นตัวขนาดเราก็สามารถ customize นะครับให้มันเหมาะกับพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็ดูน่ารักดีนะครับ ลงตัวมากๆในส่วนของตัวโต๊ะอาหารนะฮะถัดมาก็เป็นในส่วนของครัวที่เนี่ยก็จะมีครัวให้มาอยู่แล้วนะครับเป็นของเดิม แต่ว่าเรามีการ decorate มันให้มันแบบกลมกลืนเข้ามากับธีมที่นี่นะฮะของเดิมอาจจะเป็นแค่เป็นงาน backing ตัว backsplash ที่มันเป็นตัวกระจกธรรมดา แล้วก็รู้สึกว่ามันอาจจะดูแข็งนิดนึงนะครับ เราก็เลยเอาตัวหิน travertine เนี่ยเอามาใช้กับตัวด้านตัว backsplash ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ติดตั้งตัวหินควอตซ์เข้าไปนะครับ ก็ดูแลง่ายๆนะครับ ทนน้ำทนความร้อนอะไรเงี้ยสามารถเช็ดออกได้อย่างง่ายดายไม่ต้องไปดูแลอะไรมันมากนะครับ มาถึงส่วนรับแขกนั่นเองครับ ตัวนี้ก็เป็นไฮไลท์หลักของที่นี่เลยนะครับ ส่วนนี้ก็ต้องมีความแบบสบาย cozy นะครับ ใช้เวลานั่งอยู่ที่นี่ได้แบบอย่างแบบยาวนานเลยอะไรเงี้ย ไม่รู้สึกอึดอัดนั่นเองนะครับ เป็นโจทย์แรก ๆเลยนะครับ ในเรื่องของดีไซน์เนี่ย key material ของที่นี่ก็คือจะเป็นตัวหิน travertine ที่เราเลือกใช้นะตั้งแต่ตัวโต๊ะอาหารตัวครัวก็คือไหลมาถึงที่นี่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวหิน travertine เราจะมาใช้สำหรับตัวหน้า top ของที่นี่นะครับตัวทีวีนะครับแล้วก็มีตัว backsplash ของด้านตัวในตู้ด้วยนะฮะก็จะใช้เป็นตัวเดียวกันนะครับเพิ่มความดูหรูหราความน่าสนใจนะครับแล้วก็มา match กันนะครับกับตัวลามิเนตลายไม้นะครับที่นี่ก็เป็นแบบไม้เป็น natural color นะครับก็จะออกเป็นสีธรรมชาติเลยนะฮะมี grain บ้างเล็กน้อยนะครับดูแบบมีความน่าสนใจมี detail มี texture นะนี่สวยมากๆนะครับแล้วก็เราเอามาผสมกับตัว lighting นะครับที่มาใช้ก็จะมีตัวของไฟซ่อนต่างๆ ตามหลืบชั้นนะครับแล้วก็จะมีตรงกลางเนี่ยที่เป็นจุดนำสายตาเลยคือมีตัวเตาผิงนั่นเองครับเตาผิงไฟฟ้านั่นเองนะครับมาใช้นะครับในส่วนของเส้นสายและ shape ของมันเนี่ยที่เนี่ยก็มีการคิดงานกันไปเรื่อยๆ develop งานไปเรื่อยๆครับดีไซน์ที่โอบล้อมเข้าไปแล้วมี shape โค้งๆเนี่ยที่ไหลมาตั้งแต่ตัวตู้ต่างๆ ไหลเข้ามาถึงตรงตัวทีวี wall นะครับเป็น shape ที่ค่อนข้างแปลกเลยนะสำหรับผมนะก็จะเป็นแบบโค้งๆเข้ามานะครับทั้งโค้งทั้งด้านแนวตั้งและลูกนอนเลยนะครับเพื่อที่จะเอามารวมตรงกลางให้มันแบบใส่ตัวเตาผิงเข้าไป อันนี้มันเป็นแบบ มันลบความเหลี่ยมอะไรออกไปเนี่ยมันดูแบบสบายตามากๆเลยครับตรงนี้ก็ สวยจริงๆนะฮะ นอกจากความสวยงามแล้วก็เรื่องของฟังก์ชันนะครับ ตรงนี้เนื่องจากตัว TV wall เนี่ยเราทำแบบ full height เลยนะครับตั้งแต่ฝ้าจรดพื้นเลยนะครับ เรื่องของการเก็บของต่างๆ ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญนะครับ ในด้านล่างเนี่ยที่มันเป็นคอนโซลเตี้ยๆเนี่ยเราก็มีการทำตัวพื้นที่จัดเก็บเป็นลิ้นชักนะครับ ติดหน้าบานด้วยลามิเนตลายไม้นั่นเองนะครับ ตัว top ก็เป็น top หินนะฮะ สามารถเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็ตัวชั้นด้านซ้ายและด้านขวาที่เป็นแบบเป็น display shelf สามารถเอาของตกแต่งมาวางตกแต่งได้แบบโหเยอะแยะเลยนะครับ มีการซ่อนไฟอะไรออกมาสวยงามนะครับ แล้วก็มีเป็นตัวหน้าบานที่เป็นหน้าบานกระจกนะครับ เพิ่มความหรูหราความน่าสนใจนะให้รู้สึกว่าของเนี่ยมันไม่เห็นชัดเจนจนเกินไปนะครับ ให้เรารู้สึกแบบน่าค้นหานั่นเองนะฮะ อีกหนึ่งเรื่อง detail เล็กๆนะครับที่อยากจะขอพูดถึงหน่อยก็คือเรื่องของ proportion การนั่งนั่นเองนะครับโซฟาเนี่ยนะครับที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยของทางอดัมเนี่ยก็อาจจะแบบเป็นสไตล์อิตาเลียนสไตล์มันก็คือแบบอาจจะเตี้ยๆหน่อยไม่ได้แบบเป็นอเมริกันสไตล์ที่แบบนั่งแบบเป็น formal สูงๆมันจะเตี้ยๆดู relax นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยความสูงของทีวีนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญมากๆ ถ้าเราไม่ระบุให้มันชัดเจนอ่ะอันนี้อาจจะโดนแบบรู้สึกว่าเวลานั่งอาจจะต้องแหงนหน้านิดนึงซึ่งมันก็ไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่ใช่ไหมเราได้มีการคิดกันนะครับว่าความสูงที่เหมาะสมเนี่ยควรจะเป็นระยะที่เท่าไหร่ที่นั่งแล้วแบบรู้สึกว่ามันระดับสายตาพอดีใช่ไหมเราก็ได้มีการดีไซน์ไว้ในแบบเรียบร้อยนะครับก็เนี่ยที่ออกมาก็แบบนั่งสบายๆชิลๆเลยนะฮะเอนหลังได้แล้วพื้นที่เหนือจากทีวีขึ้นไปเนี่ยเราเว้น gap ไว้พอดีเลยนะครับ5เซนนะครับเพื่อที่จะเป็นตัวของบานเปิด เวลาเปิดหน้าบานจะได้ไม่ชนทีวีนะฮะอันนี้ก็ detail กันมานิดนึงตั้งแต่เรื่องของการทำแบบนั่นเองนะครับ ส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นในงาน loose furniture ต่างๆนะครับที่ทางอดัมได้รับมอบหมายให้ดูแลนะครับก็คือจะเป็นไฮไลท์หลักๆ คือเป็นโซฟานั่นเองครับตัวนี้จะเป็นตัวโมเดลพัฒานั่นเองนะครับแต่ว่าตัวนี้มีการ modify ขึ้นมานะครับอย่างที่บอกคอนเซปต์ที่เนี่ยอยากให้มันดูลอยๆใช่ไหมโซฟาเนี่ยก็มีการยกขาลอยขึ้นมาเหมือนกันนะครับเราใช้เป็นตัวงานเหล็กนะเป็นสีพ่นดำนั่นเองนะครับก็ให้รู้สึกว่าที่เนี่ยมีการเน้นพวกเส้นสายต่างๆใช้เป็นพวกโลหะสีดำนั่นเองเป็นดำด้านนะครับก็คือเอามาใช้ที่ขาของโซฟายกลอยขึ้นมา แล้วก็วางพรมไปมี Coffee Table นะครับรุ่น Lazy นะครับตัวนี้ก็มาใช้ match ด้วยกันนะครับเป็นหน้า top Black Marquina แบบ matte เป็นแบบด้านนั่นเองนะครับก็ดูที่เนี่ยจะไม่มีอะไรแบบเงาๆเลยนะครับจะแบบด้านๆดูแบบเท่ๆเลยนะที่นี่สวยมากๆนะครับมาดูงาน detail ของงานฝ้าบ้างนะครับที่นี่ก็จัดเต็มนะครับเรื่องฝ้าอาจจะแบบไม่ใหญ่มากแต่ว่าเราลง detail เยอะมากครับตัวฝ้าเนี่ยก็มีการตกแต่งเนื่องจากว่าที่ทาง Tait เนี่ยมันจะเป็นฝ้า step มาอยู่แล้ว แต่อย่างที่บอกครับเรามีการเอาเรื่องของความโค้งมนนะครับเอามาใช้ที่ตัวฝ้าด้วยที่อยากจะให้มันแบบดูกลมกลืนเป็นเรื่องเดียวกันกับส่วนอื่นๆใช่ไหมตัวนี้เรามีการทำฝ้าที่มันเป็นแบบมีความโค้งเป็นหลุมเข้าไปนะครับแล้วก็มีการซ่อนไฟต่างๆ ซึ่งในปกติเนี่ยก็คือเป็นไฟซ่อนในหลุม อันนี้ก็ธรรมดาเกินไปใช่ไหมเรามีการเพิ่มความพิเศษเข้าไปนะครับเป็นตัว Neon Flex นะครับเข้ามาตัวนี้ก็เป็นกึ่งๆ Smart Home นิดนึงครับสามารถที่จะมีรีโมทปรับแสงมันเป็น RGBW นั่นเองนะครับสามารถปรับสีได้นะครับเป็นสีเขียวสีฟ้าสีชมพูได้หมดเลย จากแอปพลิเคชันก็ได้จากรีโมทก็ได้นะครับสะดวกเพิ่มลูกเล่นนะครับ feeling แบบบางทีอยากจะแบบซิ่งๆหน่อยแล้วก็ปรับสีในกลางคืนก็ดูเฟี้ยวดีครับอันนี้ นอกจากที่เราได้ ความสวยงามของตัวฝ้าที่ทำ step ลงมาเนี่ยนะครับมันจะเป็นเรื่องของตัวข้อดีคือการบังรางม่านนั่นเองนะครับตัวผ้าม่านที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยมันก็มีการทำคล้ายๆเป็นหลุมฝ้าหลุมรางม่านไปในตัวมันก็จะไม่เห็นรางก็ดูมันแบบงานโรงแรมนะครับมีผ้าม่านเป็นแบบผ้าม่านลอนนะครับแล้วก็แบบมีซ่อนรางด้วยอย่างเงี้ยอ๋อลืมบอกไปครับที่นี่เราทำผ้าม่านให้ด้วยนะครับ <laughs> นอกจากความสวยงามความอบอุ่นละมุนที่นี่แล้วนะฮะเรื่องกลิ่นก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะฮะตอนนี้ทางอดัมนะครับได้มีสินค้าใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือ Black Box นั่นเองนะครับตัวนี้จะเป็นน้ำหอมนะครับกลิ่น signature ของทางอดัมเป็นกลิ่นกุหลาบนั่นเองนะครับกลิ่น rose นะฮะอันนี้หอมละมุนแบบไม่ฟุ้งแบบเตะจมูกมากแต่ว่ามันจะซึมๆหอมๆแบบ เป็น Quiet Luxury นั่นเองนะฮะมีจำหน่ายแล้วที่อดัม Flagship Store นะฮะ มาดูต่อนะครับในส่วนของห้อง Master Bedroom นะครับ อันนี้ก็จะเป็น formal นิดนึงนะครับ ก็คือจะเป็นคอนเซปต์เดียวกันเป็นแบบ minimal นั่นเองนะครับ ก็คือจะมีตัวแรกที่ขอพูดถึงก็คือเป็นตัว TV Wall นั่นเองนะ TV Wall เนี่ยก็คือจะเป็นผนังเรียบๆนะครับที่เราทำเป็น full height เหมือนกัน แต่ว่าด้านขอบนี่ก็จะมีการทำขอบโค้งเหมือนกันใช่ไหมตรงมุมก็จะดูแบบรับเป็นเรื่องเดียวกันเข้ามาข้างในด้วยนะฮะงานวัสดุเนี่ยก็คือจะใช้เป็นงานสีพ่นสีออกเทาๆเนาะแล้วก็มีทำชั้นต่างๆครับชั้นวางของนะมีหินทาวาทีนมาผสมด้วยนะครับดูลงตัวดี ส่วนของทีวีอันนี้ก็พูดไปหลายโปรเจกต์แล้วนะครับก็คือเราต้องมีคุยก่อนเลยว่าจะใช้รุ่นอะไรขนาดเท่าไหร่นะเพราะว่าถ้าสังเกตที่เนี่ยเราจะมีการทำ gap เอาไว้นะครับสำหรับทีวีที่มันแบบ perfect ขนาดมากๆ เพราะว่าเราอยากจะให้งานมันดูแบบเป๊ะมากๆ ไม่ใช่แบบว่าเราทำไว้สำหรับ 65 แต่ไม่ได้คุยกันก่อนไปซื้อ 55 นิ้วมาใช้เนี่ยมันก็อาจจะดูเหลือพื้นที่เยอะจังเลยไม่ match นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ต้องพูดคุยกันให้เรียบร้อยก่อนทำนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเราอยากให้ตัวงานมันดูมินิมอลมากๆนะครับไม่อยากให้แบบมีงานสวิตช์มา บดบังความสวยงามของตัว TV Wall เลยเพราะฉะนั้นตัวนี้เราจะใช้สวิตช์ที่มันเป็นแบบเซนเซอร์เป็น motion sensor เอามือโบกผ่านง่ายๆเนี่ยมันก็จะทำให้แบบไฟติดแล้ว ก็ทำให้แบบ หลายท่านอาจจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะเปิดไฟตรงไหนอะไรเงี้ยจริงๆมันมีพวกสวิตช์ต่างๆ ซ่อนอยู่ตามมุมนะฮะก็เป็นงาน detail สนุกๆนั่นเองนะครับมาดูด้านตรงข้ามนะก็จะเป็นด้านของหัวเตียงนะครับ ตรงนี้มี space ค่อนข้างเยอะนะครับ เราสามารถที่จะดีไซน์ได้หลากหลายนะฮะก็จะใช้เป็นตัวงานหัวเตียงเรียบๆเช่นเดียวกัน มีการใช้เส้นสายที่เป็นเส้นคิ้วดำนะครับเอามาใช้ ในส่วนของหัวเตียงด้านล่างนะครับก็ใช้เป็นผ้าบุนิ่มๆนั่นเองนะครับ เวลาที่นอนก็แบบจะได้แบบสัมผัสกับตัว ตัวผ้ามันก็ดูแบบนุ่มนวลดีนะครับ เพิ่ม detail ไปอีกของหัวเตียงนะครับ เรามีการใช้ตัวงานสแตนเลสนะครับ สีบรอนซ์แบบ hairline เข้ามา เพิ่มความดูหรูหราในตัวงานนะครับ ก็เอามาใช้เป็นเส้นคิ้วด้านซ้ายด้านขวา แล้วก็ติดไอตัวสวิตช์เข้าไปนะครับ เพราะว่าในหลาย ๆ งานเนี่ย ถ้าเราเอาสวิตช์ไปติดบนงานผ้าเนี่ยมันอาจจะแบบมีความไม่สวยไม่เรียบร้อยว่าผ้ามันเป็นให้ตัวใช่ไหมบางทีตรงนี้เราขันน็อตเยอะไปหน่อยอ่ะมันก็แบบบุ๋มๆมาเงี้ยไม่สวยอ่ะ ฟังก์ชันของที่เนี่ยก็คือมาเพียบพร้อมเลยนะครับ ในเรื่องของตัว Night Table ที่เป็นแบบ built in นะครับ เป็น Top Travertine mix กับตัวไม้นั่นเองนะครับ มีทั้ง 2 ด้าน มีลิ้นชักเก็บของนะฮะ แล้วก็เรื่องของตัว Lighting ที่อยากพูดถึงมาก ๆ ที่นี่จะ Lighting ค่อนข้างแน่นนะครับ ที่นี่ก็คือมีตัวไฟซ่อนใต้เตียงนั่นเองครับ ตัวนี้เพื่อ อะไร เพื่อสำหรับเวลากลางคืนนั่นเองนะครับ เวลาถ้าเกิดทาง owner จะลุกไปเข้าห้องน้ำเนี่ยสามารถจะแบบเปิดไฟที่เป็นแบบไฟใต้เตียง ไม่แบบมากระทบกับ owner อีกท่านหนึ่งที่กำลังนอนอยู่นั่นเองนะครับจะได้ไม่รบกวนกันนั่นเองนะครับ เป็นเรื่อง detail เล็กๆ น้อยๆ อันนี้ก็คอนเซ็ปต์มันก็มาจากงานโรงแรมนะอะไรพวกนี้แหละครับ เราอยากจะให้แบบมีแสงเพียงพอสำหรับทางเดินนั่นเองนะครับไปห้องน้ำนั่นเองครับ นอกจากมีไฟบนฝ้าที่ซ่อนมีทำ track light อะไรพวกนี้ก็เป็นแบบ standard อยู่แล้ว ก็มีตัว reading light ที่เราติดตั้งด้วยนะครับ ก็จะมีไฟ 2 ข้างเป็น reading light นะครับสำหรับบางทีอยากจะเปิดเฉพาะจุดอะไรเงี้ยอ่านหนังสืออะไรเงี้ยก่อนนอนก็มีให้นะครับ แล้วก็ไฟซ่อนสำหรับ uplight ตรงด้านหัวเตียงด้วยอันเนี้ย set scene กลางคืนนะครับสวยมากนะครับที่นี่ก็คือเราไม่จำเป็นต้องเปิดไฟที่เป็นไฟตรงฝ้าที่เป็น general lighting อ่ะปิดเลย เราเปิดแค่ตัว cover light นะครับต่างๆ แค่แบบไม่กี่เส้นนะอันเนี้ยได้แบบอีก mood หนึ่งเป็น mood relax หรือว่าอะไรเราสามารถที่จะสนุก enjoy กับตรงนี้ได้นะครับ มาตรฐานต่อไปที่ทาง Adam Standard ทำไว้คือ เราสามารถที่จะเปิดปิดไฟทั้งหมดควบคุม lighting ต่างๆ ได้เพียงสวิตช์ตรงหัวเตียงง่ายๆนะครับแบบจะนอนแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็กดเปิดปิดเปิดไฟตรงข้างๆหัวเตียงได้เลยนะครับไม่ต้องลุกออกไปอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับเป็นเรื่อง detail อีกอันนึงฮะ space จำกัดใช่ไหมพื้นที่เตียงที่เราทำไว้เนี่ยข้างใต้เราไม่ให้เสียพื้นที่เลยนะครับเราก็ทำมีตัวลิ้นชักเก็บของนะครับไว้ใต้เตียงด้วยเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆ จะเป็นพวกเก็บผ้าปูอะไรต่างๆ นี้ได้เลยนะเอาซ่อนๆไว้ข้างใต้เตียงเนี่ยเรียบร้อยเลยครับอันนี้ ห้องนอนในอุดมคติของคุณคืออะไรนะสำหรับผมก็คือห้องที่มันต้องมืดใช่ไหมไม่มีแสงรบกวน มีความเงียบนะครับ เข้ามาปุ๊บแบบหลับดีดนิ้วปุ๊บหลับเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องจัดการมันคือเรื่องของแสงที่จะลอดเข้ามา เพราะฉะนั้นผ้าม่านนี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเป็นหัวใจหลักของตรงนี้เลย เราเลือกใช้เป็นตัวผ้าม่าน black out นั่นเองนะครับที่แบบกันแสง 100%เลยนะปิดม่านมาปุ๊บเนี่ยเช้าแล้วไม่รู้ว่าเช้าในวันทีแบบเป็นแบบ day off อะไรเงี้ยอยากจะแบบนอนยาวๆเลยก็สามารถตอบโจทย์ได้ในเรื่องเป็นสำคัญมากๆ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งผ้าม่าน black out จริงมันมี detail เยอะมาก black out แบบข้างหลังซิลิโคนหรือว่าเป็นแบบผ้าม่าน dim out 3 layer อันนี้ detail เดี๋ยวไว้ถ้าว่างๆจะมาเปิดอีก1 EP เจาะลึกในเรื่องผ้าม่านครับ อันนี้มันค่อนข้าง detail เยอะนะครับ หลายท่านอาจจะสงสัยว่า dim out black out ต่างกันยังไง และที่เราเลือกใช้คืออะไรสำหรับ blackout เนี่ยจริงๆแล้วมืดอะมืดอยู่แล้ว แต่ว่าความสวยงามเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะนั้น blackout บางตัวถ้าเกิดเคลือบซิลิโคนหนาเกินไปเนี่ยมันจะแบบคล้ายๆเป็นพลาสติกแข็งๆอะไรเงี้ยซึ่งที่เนี่ยเราไม่ใช้นะครับเราใช้เป็นแบบที่มันเป็นหลังผ้านั่นเองนะครับมันเป็นแบบ develop ขึ้นมาแล้วอ่ะเพราะนั้นตัวนี้ถ้าสังเกตเราทำเป็นม่านลอนนะครับซึ่งใช้เป็นผ้าม่าน blackout แต่เวลาเราตัดเย็บออกมามันจะเป็นลอนที่ค่อนข้างสวย ผ้าก็คือผ้ามันก็คือต้องมีความพลิ้วอยู่นั่นเองนะมันจะเป็นให้ตัวแบบเป็น free form เลยเพราะนั้นมันก็ตอบโจทย์เรื่องแบบได้ของเรื่องการกันแสงด้วย แล้วก็เรื่องของตัวการให้ตัวของตัวผ้าเนี่ยต้องสำคัญมากๆนะครับ มาดูกันต่อในส่วนสุดท้ายนะครับห้องน้ำนะครับใครว่าไม่สำคัญนะมันสำคัญมากเลยนะครับห้องน้ำ ก็คือมี2อย่างนะครับก็เรื่องของความสวยงามแล้วก็ฟังก์ชันนั่นเองนะเราพูดถึงฟังก์ชันก่อนเลย ตัวของซิงค์ล้างหน้าเนี่ยตรงนี้ดั้งเดิมเนี่ยที่มีให้มาจริงๆก็เรียบร้อยสวยดีนะครับแต่ว่าฟังก์ชันไม่ตอบโจทย์นะครับเราก็เลยมีการรื้อออกไปทำใหม่นั่นเองนะครับเราอยากได้ซิงค์ล้างหน้าที่มีฟังก์ชันห้องน้ำของน้องแมวอ่ะอยู่ด้วยนะครับเพราะว่าเราไม่รู้จะเอาตัวห้องน้ำอัตโนมัติของน้องแมวไว้ที่ไหนนั่นเองไม่มีพื้นที่นะเราก็เลยเอามารวมตรงนี้กันเป็นโซนเปียกด้วยอะไรเงี้ยนะครับมีการทำตัวหน้าบานเจาะเป็นช่องกลมๆไว้ครับเป็นทรงวงรีนั่นเองน่ารักมากๆครับอันนี้แล้วก็สำหรับที่ให้น้องแมวกระโดดเข้าไปแล้วก็เข้าห้องน้ำนั่นเองฮะก็เดี๋ยวเรามารอดูแล้วกันว่าน้องแมวเขาจะ get ตรงนี้หรือว่าจะกระโดดหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะ ก็เรียกได้ว่าหลังจากที่สวยด้วยอ่ะฟังก์ชันก็ต้องดีด้วยนะ perfect ด้วยนะครับก็มีความสุขนะครับตั้งแต่ทาง owner แล้วก็น้องแมวนะครับมีที่จัดเตรียมไว้ให้อย่างเรียบร้อยนั่นเองนะครับ ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการ walk through ที่นี่นะครับที่โครงการ Tait 12 Sathorn นะครับทางผมก็ทางทีมงานอดัมนะครับต้องขอขอบคุณทาง owner นะครับที่อนุญาตให้เรานะครับพาท่านผู้ชมมา walk through ดูงานสวยๆที่นี่นะครับถ้าท่านผู้ชมนะครับกำลังมองหา Interior Designer อยู่นะครับก็สามารถติดต่อทางเรามาได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook YouTube ทาง Instagram สามารถ DM เข้ามาได้เลยนะครับ นอกเหนือไปกว่านั้นทางเรานะครับก็มีทางโชว์รูมนะครับ Adam Flagship Store นะครับอยู่ที่ CDC นะครับตึก D-Dock นะครับชั้น 2 และก็ชั้น 1 นะครับตอนนี้เรามีเปิดสาขาใหม่อยู่ที่ชั้น 1 ด้วยนะครับนอกเหนือไปกว่านั้นเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปเยี่ยมชมที่ทางเว็บไซต์ของเรานะครับที่ทาง www.adamofficial-th.com นะครับสามารถที่จะเข้าไป customize ต่างๆ เลือกปรับสีผ้าปรับขนาดได้เหมือนว่าท่านผู้ชมอยู่ที่ทางโชว์รูมนั่นเองนะครับก็ครบถ้วนเรียบร้อยนะครับสำหรับ EP นี้นะครับที่ Tait 12 Sathorn นะหวังว่าท่านผู้ชมจะเพลิดเพลินนะครับพร้อมกับได้สาระไม่มากก็น้อยนะครับยังไงติดตาม Subscribe นะครับกดเป็นกำลังใจให้นะครับกดไลค์กดแชร์ได้นะครับตอนนี้ก็จะใกล้สู่ 100,000 Subscribe แล้วนะจะได้โล่อะไรเขาบ้างนะฮะก็ฝากกดไลค์กันหน่อยแล้วกันนะครับยังไงวันนี้ก็ผมและก็ทางทีมงานดำก็ต้องขอบคุณและขอตัวไปก่อนนะครับพบกันใหม่ EP ต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ